เอ้ยโซ่อะไร
มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มั้ง
เอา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 นะเมื่อกี้ ไอ้มึงบล็อกบล็อกทางกูแบบนี้เลยเหรอ ฮัลโหลสวัสดีครับคุณดูทุกคนครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกสำหรับ YouTube ZoenCH ของเราหลังจากที่เราไปสิงสถิตอยู่ใน TikTok ตั้งนาน ตอนนี้เราได้แยกสาขามาที่ YouTube แล้วคลิปนี้ อาจจะไม่ใช่คลิปสอนเดินเกมขนาดนั้นจะเป็นคลิปที่ผมแบบเล่นเล่นเล่นกับเพื่อนเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนการเดินเกมแล้วก็สอนเทคนิคการเล่นแต่ว่าคลิปนี้ ดูผมเล่นไปก่อนส่วน rune item พลังแฝงนะครับผมก็จะใช้ประมาณนี้เลย คลิปนี้ผมจะลองเอา item ใหม่ใส่ไปในชิ้นที่ห้าด้วยเซตผมจะเล่นเป็นเซตขวานนะฮะก็มีคนเล่นอยู่ไม่กี่คนหรอกเซตนี้ถ้าดูใน top สิบก็คือส่วนใหญ่เขาจะเล่นดาบกันทั้งนั้นแล้วก็พลังแฝง พลังแฝงนี่ก็ผมใช้เป็นพลังแฝงตายเกิด ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษเพราะว่าผมตายบ่อยผมเลยเอาตายเกิดมาส่วน rune ก็คือ Awake สิบเม็ด Spirit ห้าเม็ดแล้วก็ห้อยดูดเลือดมา Essence Reaver ห้าเม็ด แล้วก็ Dragon Claw สิบเม็ดไปดู gameplay กันเลยครับ ถ้ากูไม่ถ้ากูไปออกลองกินนุชกูเล่นไม่ได้ชัวร์ โอเค
หืมสีม่วง
กลับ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 ไปกันบ้านก่อน
มันกดไงนะ อะไรวะ ไง
ไม่รู้ อุ๊ย ระวังนะเพื่อน
มันไม่ฮาต้ามันทำไมมาล่าง
เขาไม่ได้ไปออกกลางกับเพื่อน น่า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 บุ่มบุ่มมาแล้วมันบุ่มบุ่มมาแล้ว
เออ เอออะไรอะเออจะตายแล้ว
อีเกือบตาย เฮ้ยเลนกลางนี่ถ้าไม่มานี่กูเอามดเลยนะกูไซส์มดเลยนะไซส์มดเลย
ไม่ตาย
เลนกลางเป็นของกูทั้งหมด เพื่อนมาแท็กเร็ว เฮ้ยเพื่อนไม่แท็กด้วย กูเกิดจัดเลยอะตอนเนี้ย <laughs> ได้กลางเต็มเวฟ เพื่อนไม่แท็กด้วย ชิบหายแล้วมึงกูรู้สึกเหมือนกูกำลังจะตายหรือกูคิดไปเอง ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่เพื่อน ทนไว้ก่อนทนไว้ก่อน
เฮ้ย
ทนไว้ก่อนทนไว้ก่อน
คลิปคลิป
โอ้ยกูจะตาย กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
เฮ้ย เออ ลูเมียฟิกดิ
เอา
เอา
เพื่อนไม่กล้าวะ
เอา
ตีทันปะเนี่ย เออ
เพราะมันมันฟึบไปแล้ว กูเงินโหลอะฮัลโหล
ฮัลโหล โอเคเอาทันอยู่กลับบ้านก่อนกู ไม่ไม่ไม่กูไปตัดเลือดเมททีมตัวเองดีกว่าแล้วกูก็ไปฟาร์มต่อเลย ได้อยู่ อืม อืมอืมอืม เชี่ยมันเอาของ ไม่รู้กูฟาร์ม เฮ้ยกูจะตายไหมเนี่ย โอเค โอ้ตายอยู่ดี
กบลูกไม่ต้องมาอยู่กับกูได้ได้กบ กบใครเนี่ย
อ้าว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 สวย โอ้โหรวบสวยสวยรวบตึงๆแต่เลือดคีฟกูไม่มีแล้ว
อืม ฮาวาแม่ง
อะไรตัวอะไรอ๋อลูเมีย
เนี่ยสี่เก้าศูนย์สองเงินเยอะกว่ากูฮัลโหล
<laughs> เขาขยันหาตังค์ บัฟฟ้ามันขึ้นปะวะ ไม่ครับมันเพิ่งเอาไปเลย แล้วกูก็ไปขโมยตัวเล็กมันมา เพื่อนถอยเถอะไอ้มากันเยอะมากันสี่ตัวเลยน่ะ ถอยด่วน
อันตีมีแล้ว
<laughs> run bitch run
นี่เขา เออบวกกู หายตัวไปเปิดพุ่มนี้มึงเปิดพุ่มนี้ทำไม
เดี๋ยวกันกลางให้ อ้าวโซ่อะไรของกูเนี่ย มีคนหลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาทะลุมาได้ไงวะน่ะ เอา ชิบหายแล้วเมื่อกี้กูโดนกูตายได้ไงเนี่ย มึงขึ้นไปทันปะเออขึ้นไปเลย
น่าจะทันอยู่ อุ้ย เออ
เมดมาลงล่างแน่เลยไปดักก่อน นี่ไง นี่ไง อันติหลบ อันติกัน damage <coughs>
เอออะไร
เอาเพื่อน กูเล่นต่อไม่ได้ กูไม่มีเลือด
เคียกูแหลม
ตายปะ
ใจเลยสัตว์พี่เดินไปเจอวันเดอร์
โอ้ว่าจะขึ้นไปเอาบน เอาของแทนก็ได้ อืมมันเพิ่งเอาแดงเสร็จ
โห
โอ้ยเฮ้ย
กูไม่มีปาก เมงแหละ
เลนบนมีประเด็น มันอันตีไปยังฟอร์เรน
เหมือนจะอาติแล้วนะ
น่าจะไหวอยู่ถ้ามันอันตีแล้ว
มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มั้งเออ <laughs> ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มั้ง
เอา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  ไม่ไม่ค่อยเก่งแต่กูกูกูโซ่ไม่โดนเช่นกันไง
เอ้ยมันม่วงยิง
เอา
ยิงชุบ
เฮ้ยใจเย็น
ปิกะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมึงโกรธอะไรกูเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงวาร์ปต่อหน้าเลย ตีทีหนึ่ง เจอกู
มันเดินมาหากู
ไหน อย่าไปกลัวสวนเลยเพื่อน โอ้ย
อะไรกันเนาะ
ไอ้เหี้ยพุ่งติดไม่มีใครเห็นทั้งนั้นแหละ เอ้ยแต่ตานี้ดีนะเราทำเลนข้างด้วย
เออแพนด้าเล่นดี กลัวเดี๋ยวเบียดบนเลย
อืมเมื่อกี้มันแหลม
อืมกูต้องไปบนปะ เฮ้ยไอ้กบไอ้กบ <laughs> ไม่ดูเพื่อนเลย
แล้วกูไซมดเลยกูไซมดกูไซมดเลยไซมดเลย แล้วกูโซวืดเลย เฮ้ยตายทีเถอะเออสวย หนีแล้วหนีแล้ว run bitch run bitch
ตกวันเดอร์
<laughs> เอาพ่อกีซี่ก่อนก่อนกลับบ้าน โอเค <laughs> กลับบ้าน
ก็เล่นอยู่ไหนวะ
ฟอร์เรนอยู่บนกลางสาม
ก็ต้องขึ้นบนอีกอะ จริงๆกูว่ากูต้องสลับเลนกับแพนด้ามัน
ไม่รู้ว่ะไม่ต้องก็ได้มั้ง โอ้กูว่ามึงกันไม่ไหว
บอกไม่เนียนติด้วย
กูกำลังไป มึงสามตัวตายปะ
มัน มึงมันดึงกูมันดึงกู
อุ้ยเพื่อนอันติสวยมาก ไอ้เชี่ยมันก็ลำสวยเช่นกัน
มันดึงกูไปขังเมื่อกี้ กูเลยไม่มีฟิกนี่ฟอร์เรน
ไปไหนกันแล้ววะ อ๋อมันอยู่กันสามตัว เอาคลองดีกว่า
อีอาต้านี่เหมือนจะ
เฮ้ยเพื่อน ไปนู่นแล้ว
เป็นแม่งก็เล่น เดาอารมณ์ไม่ถูกอะ
มันก็เล่นโอเคอยู่นิดนึง เออ <laughs> ออกของใหม่เลย
โอ้ วันเดอร์เชี่ยวันเดอร์
อุ้ยจริงๆน่าปล่อยเลนบนมากเลย เชี่ยต้องปล่อยบนเหรอวะ อยู่ไหนวะฟอร์เรน เมด
มันล้างคีปทั้งเลนเลย
นี่ไงเบิร์ดชุดเดียวหาย
อืมเชี่ยกูเดินให้ป้อมเห็น
โอ้โหบนมันเอาสุด ทำไมกูไม่ไปกันนะเมื่อกี้ ไอ้มึงบล็อกบล็อกทางกูแบบนี้เลยเหรอ
โดนดึงไอ้ คุ้มมันเนี่ยคุ้มอยู่มั้งวันเดอร์มันเลยกว่ากู
เออจะว่าคุ้มไหมเหรอ <laughs> มึงไอ้ยกไม่ขึ้น เฮ้ยตัวมันหนักตัวมันหนัก
เหรอ
มึงมานี่เลย อุ้ยมันวางอันติ มานาเหลือน้อยแล้ว
กลางสอง
โอ้โห ไม่น่าพามาเลยพามาฆ่าเพื่อนเมื่อกี้ ล่างล่างชิบหาย ลงไปกันล่างให้ได้ปะ กูไม่มีฟ้า
อืม
บวกกลางเลยก็ได้
แล้วกูต้องเลือก
กูมาแล้ว
ไอ้แม่งสตัน
<laughs> ใครตันเมื่อกี้
ไอ้กบเอ้ยไม่ใช่อัด
เอามาดิ เออ ตายไปซะ
เอ็ด
เออ จบปะเนี่ย จบยัง
จบได้แล้วมั้ง ทูเลนตัวเดียว
นั่น เออ น่าจะจบได้ น่าจะจบได้ ทูเลนมา แล้วเดี๋ยวกูจะดึงมัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บ
เดินตายกันหมดโดนฉีดทีละตัว
ไม่รู้ กูตีป้อมอย่างเดียว คนจริงตีป้อม คนจริงตีป้อมอย่างเดียว โอเค ถือเป็นการเริ่มต้นซีซั่นใหม่ที่ดีฮ่าใครจะ เอ็ม วี พี เนาะบอกเลยว่ามี มีอยู่คนเดียวครับ จังหวะนี้
ดี
กู เอ็ม วี พี ครั้งที่ หนึ่งพันแปดร้อย
อุ้ย damage กูไม่ทุเรศได้อยู่
damage มึง เออ damage เยอะ เก่งเก่งเก่งโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบกันไปก่อนแล้วนะครับสำหรับใครที่มี feedback อะไรอยากจะให้ผมปรับปรุงตรงไหนเสียงเบาไปหรือเปล่าหรือว่าการตัดคลิปน่าเบื่อจนเกินไปก็สามารถแนะนำได้นะครับเพราะว่านี่คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมใน YouTube เลยขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับ